ส่วน J down ก็เหมือนกันครับ J down เมื่อกดเข้ามา ก็จะเด็ก S1 จากนั้นก็ทำการเช็ค S1 S10 แล้วก็ บันทึกเหมือนกันครับ บันทึกลงไปจากนั้นก็ออกไปครับผม โปรแกรมนี้ก็ได้ทำการบันทึกแยกเลยครับผม บันทึกแยกระหว่าง up นี่ก็บันทึกแยกไปเลย ส่วน down ก็บันทึกแยกไปเลย ไม่มีอะไรมากครับ ได้สอนไปหมดแล้ว ประยุกต์ใช้กันนะครับผม ครับ หลังจากได้ compiler มาก็ผ่านเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะลอง กดสวิตช์ up ดูนะครับ up ปกติครับผม จากนั้นผมก็จะกด down ดูนะครับ down นี่ใช้ dip switch กดนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ปล่อย